คัสตาร์ดเค้ก ผู้ชมคะอย่าเพิ่งตกใจและงงนะคะว่าแหวนมาทําอะไรที่วัดโพหรือว่าเชตุพนวิมลวังคลารามแห่งนี้เพราะว่าวันนี้นะคะแหวนมีนัดกับบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีอย่างสาวโพนี่หรือพาคเคมินนั่นเองวันนี้โพนี่เนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยเราในฐานะที่เป็นคนไทยนะคะเป็นเจ้าบ้านก็เลยจะขออาสาพาเที่ยวเมืองไทยซะเองจะได้รู้ว่าเมืองไทยของเราเนี่ยรถขนาดไหนงั้นเดี๋ยวตอนนี้แหวนและสองรารวมทั้งน้องแพรแขอไปรอโพอนี่ก่อนนะคะเอ๊ะ ต่โพ,พนี่อยู่ไหนเนี่ยยังหาไม่เจอเลยสองรายเห็นไหมคะน้องแพรเห็นไหมคะไม่เห็นหรอคุณผู้ชมคะเดีแหวนขออนุญาตไปยืนรอโพ,พนี่แถวนี้ก่อนนะคะสงสัยนางจะหลงเ,เห็นเจดีเยอะใน <ười Apa? S 1> มือีอะไรแบบนี <c ười> น้ จังเลยนะคะมยุราเยอรมากเลยค่ะคุณแหวนค่ะเรียกว่าอะไรในภาษาเยอรมันภาษาเยอรมันเรียกว่าองชิเดค่ะองค์ชิดเอนะกคารียนไว้นะคะเผื่อมิกกี้เป็นหนุ่มเยอรมันนะคะภาษาญี่ปุ Kurt ่นก็น่าจะมีใช่ไหมคะคุณพัชราค์ขาผ่านหน้าไม่ว่าดอกผ่านหน้ารู้ไหมคะทุกคนที่นี่เนี่ยนะคะเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของประเทศไทยเพราะว่านี่เห็นไหมทุกอย่างเป็นความรู้หมดเลยเป็นแพรว่าอย่าเอ็มเมื่อกี้ที่ฉันหูแววแบบ แพรก็ขอแยกตัวออกไปโดยมีพี่เลี้ยงสองคนคอยดูแลส่วนแหวนเองก็พาโพนี่ไปทานอาหารไทยอย่างที่เธอต้องการค่ะพี่คนไนอ๋อนจ้าลหนอ do o y อ๋ n จริง n ้าห k ูได้ a ำมิดนะคะได้ยิน ทำยืนิยัลกับโทนี่ขนาดนี้แล้วว่าน้องแพรของเราเนี่ยหลังจากที่ได้ทําการโมดิฟายถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วได้โทน,นี่ช่วยแต่งหน้านิดเดียวเนี่ยรับรองว่าสวยขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าเลยทีเดียวโอ้ฟังอ่งนี้แล้วแบบชื่นใจมากๆใครพูดใครอ๋อเจ้าเด็กเจ้าโอเคโอเคเล t อี a t มาดูบอกซ์กับ็อกซ์กับ็อกซับ็อกซ์กัน cheers ที่สาวบำพาถูว่า,าเออไปขอลายเซ็นคุณโทนี่แล้วก็ได้มาด้วยเขาเซ็นบอกว่าเออทูแพวด้วยอ่ะเป็นยังไงบ้างหล่ะได้มานั่งพักแล้วว่าสบายสบายใจหรือยังล่ะสบายขึ้นค่ะรู้สึกแ่าผ่อนคลายขึ้นเมื่อกี้มันน้อยนนิดนึงอ่ะไม่รู้ว่าพี่แบนจะโกรธเปล่ามันมันแบบมีคนมองอ่ะแล้วแบบ มันไม่ใช่มองแค่แบบเออเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยมองแบบเจาะเลยว่าเอออะไรยังไงตรงไหนมาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเราเนี่ยต้องมั่นใจนะน้องแพรเดีย๋ยวพอหายแล้วเนี่ยเราก็จะสวยสดงดงามทุกอย่างเนี่ยความสวยอยู่ที่ใจเราทามั่นใจสอย่างไม่ต้องแคร์เวิร์ลน้องแพรพี่จะบอกให้นะว่าหนูนะ่ะคิดดีทดําดีก็พอแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก อ้าวแต่เนี่มาร้อนๆนี่เรามาหาเครื่องดื่มอะไรเย็นๆกินกันก่อนนะซีอิ๊วทำยารีดผิวทานกันบ้างเนี่ยเออพอดิฉันขอชามะนาวแล้วกันเสียงจะได้แบบว่าดูแบบดูใสขึ้นน้องแพรวเดือมอะไรคะคุณมะยุราแล้วค่ะอ๋อดิฉันทานกาแฟเย็นค่ะเพราะว่าจะได้ใจร่มเย็นนะใจร่มเย็นหรือว่าตอนนี้คุณกำลังง่วงนอนเหรอม่ใชรลาใช่หรือ มากคนยทุกคนเหนื่อยไหมคะอลียแดแหอะไรนะมายุราครืออย่างนี้ค่ะคุณแหวนค่ะน้องแพรวเนี่ยถามว่าแล้วคุณโพนี่ไปไหนแล้วคะโอคุณโพนี่เนี่ยนางได้ข้ามไปหนาไปวัดอรุณค่ะแหมเสียดายวันนี้เวลาของรายการว้าเหมือนแหวนนะคะปฏิบัติการคุนุนในรมิดก็หมดลงแล้ว อ๋อเลยนะโอ้ดิฉันแปลได้แล้วค่ะเริ่มพินกับนางภาษาของนางแล้วนางบอกว่ายังไงให้ทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยเพราะแพรเองก็รู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงโหเกดเดี๋ยวนี้เริ่มเิ่มคุยกันดูเรื่องภาษาของแพรนะคะแฝดแต่เสียดายวันนี้เวลาหมดลงซะแล้วแวนและเราทั้งสี่คนนะคะก็จะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คำถามประจําสัปดาห์คุณแม่ไหนด้วยไหมล่ะเฮ้ยสวัสดีคุณแม่นี่เป็นแฟชั่นดีไซน์นะถ่ายรูปไม่ได้ยไมได้สวยอ่ะนี่คุณทำที่ไหนเอ่ยทำที่ถอดถอยกระไม่เป็นร้านาสวยมากโอ้นี่แบบ ผิดนะผิดนะอ่อนนี่เข้ากับชุดใช่ไหมเด<ม>ี๋ยวพรุพ่งนี้น้อง<ม>จะไปติดด,ดอกไม้บ้างอะไรบ้าง